เทศบาลตำบลอาจสามารถคือชุมชนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำประปาที่ไม่มีประสิทธิภาพ ตั้งแต่การตื่นนอนแต่เช้า ล้างหน้า แปรงฟัน หรือซักผ้า
ปัญหาหลักคือมันขุ่นนะครับมันขุ่นมีตะกอน
อันแต่กี้มันก็ขาดๆเขินๆมันก็บ่ค่อย อุดมสมบูรณ์ปานใด
มันขุ่นมันบ่มันขุ่นอิหยังบ่
ลางเที่ยก็มาลางเที่ยก็บ่มา
ไหลแน่บ่ไหลแน่บ่
แม่น
ปัญหาก่อนหน้านี้ในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ช่วงที่เรารณรงค์หาเสียงกันนะฮะเราก็ได้มีการพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับตามหมู่บ้านก็มีการ พูดถึงเรื่องน้ำเยอะมากนะครับ
ช่วงหาเสียงนายกเทศมนตรีได้ลงพื้นที่พบปะกับคนในชุมชนทำให้เขาได้รู้ถึงปัญหาเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องรีบแก้ไข เขาจึงผลักดันเป็นนโยบายและสัญญาว่าภายใน 99 วันเมื่อชาวบ้านเปิดน้ำใส่แก้ว น้ำต้องใสและสะอาด นี่คือภารกิจสำคัญที่เขาต้องทำให้ได้
สาเหตุหยิบนโยบายเรื่องน้ำมาเพราะอะไร ก็เพราะว่าประชาชนมีปัญหา 1. ระบบน้ำขุ่นระบบน้ำไม่สะอาดนะครับ การซักเสื้อผ้าการอุปโภคบริโภคเนี่ยนะครับเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับ ขนาดซักเสื้อผ้าพูดง่ายๆนะฮะซักเสื้อผ้าอย่างเช่นเสื้อผ้าขาวๆอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาไปแช่น้ำเนี่ยมีปัญหาเลยฮะอาจจะเหลืองได้
ทั้งหมดนี้อาจจะฟังดูไม่ซับซ้อน แต่ภารกิจการเปลี่ยนน้ำขุ่นของเรานั้นไม่ง่าย นี่คือภาพโรงผลิตน้ำประปาที่เราเจอ ทั้งโครงสร้างของอาคารผุพังขาดการดูแล ห้องเครื่องจักรใช้เก็บเครื่องสูบน้ำถูกปล่อยปละละเลย ถังน้ำใสที่ไม่ได้ล้างตะกอนมาหลายปี ห้องเก็บสารเคมีที่ไม่มีมาตรฐาน
ต้องบอกว่าผมเนี่ยเกิดและเติบโตในเมืองเนาะ แน่นอนมันมีบางวันที่น้ำประปามีปัญหาน้ำประปาไม่ไหลแต่มันเป็นส่วนน้อยของชีวิตมากหรือว่าไม่สะอาดอะไรแบบนี้แต่สำหรับคนชนบทไม่ใช่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นทุกเมื่อเชื่อวัน คำถามคือทำไมคนเมืองกับคนชนบทมีสิทธิ์ในการเข้าถึงน้ำประปาที่สะอาดไม่เท่ากันนะ
ได้ลงไปสำรวจคุณภาพน้ำประปากว่า 19 ครัวเรือน ก่อนที่จะเข้าไปปรับปรุงระบบน้ำพบว่าน้ำประปาทั้งมีกลิ่น มีสี และรสชาติเค็ม
แต่ก่อนนี่แม่ใส่น้ำบ่หลาย คือมันขุ่นแล้วแม่ก็บ่อยากใส่แหม ดูแล้วมันก็มีอาบ ก็เช้าเย็นเนาะ แต่ปัจจุบันนี้น้ำมันใส รู้สึกว่ามันอยากอาบมันอยากใช้มันก็ต้องมากกว่าปกติ จ้ะ
รู้ว่าตัวเก่ามันขึ้นสนิม หรือว่ามันขัดข้องแนวใดอะไรอย่างแต่ว่าที่เดาๆเนี่ยเฮาบ่ยังเหตุการณ์อิหยังว่าก็ต้องเอาว่ามาตรหรือมิเตอร์ตัวเก่านั่นมันก็น่าจะเข้าสนิมมันบ่ได้เปลี่ยนมาโดนตัวเลขมันบ่เคลื่อนบ่ชี้ไปนั่นมันคือตัวเก่า ข้อดีของรุ่นใหม่นี่ก็มีผู้ตรวจสอบเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นี่แหละตรวจสอบอยู่ทางผู้เห็นโทรมาหาครับตรวจสอบอยู่เทศบาลโทรมาหาว่าไปขึ้นใส่น้ำหลายแท้เขาก็จะค่อยได้มาเตือนดีกว่ารุ่นเก่านี่ฮู้เร็วแก้ไขได้ง่าย
เป็นประชาชนอยู่ในเขตของเทศบาลตำบลอาจสามารถ ผมในฐานะประชาชนผู้ใช้น้ำในครัวเรือนผู้หนึ่งจากการที่เทศบาลอาจสามารถพัฒนาระบบต่างๆ ในการจ่ายน้ำใช้น้ำเก็บค่าน้ำระบบควบคุมคุณภาพน้ำเป็นระบบแบบอัจฉริยะบ่ต้องมีคนไปควบแต่จะมีเจ้าหน้าที่จำนวนผู้ใช้ในการบริหารจัดการนี่ก็สิน้อยลงครับ ระบบแรงดันน้ำก็เพิ่มขึ้นครับน้ำไหลแรงขึ้นมีเพียงพอในการใช้เมื่อเปรียบเทียบกับระบบผลิตน้ำเดิมๆแบบเก่ารู้สึกว่ามันสิดีขึ้นนะครับ ผู้ใช้น้ำนี่สามารถตรวจสอบคุณภาพของน้ำได้และในแต่ละวันนี่ว่ามันเป็นจังใดคุณภาพน้ำดีหรือบ่ดี ระบบเก็บค่าน้ำระบบตรวจคุณภาพน้ำมันจะขึ้นอยู่ในเว็บไซต์เลยก็สามารถโหลดเว็บไซต์นั้นเข้ามาเบิงแต่ก่อนเขาต้องไปซื้อน้ำขวดอย่างนี้มากินทุกมื้อนี่เปิดก๊อกกินเลย ถ้าปัญหาเรื่องน้ำมันมีขึ้นมานี่ครับบ่ต้องไปแล่นเข้าไปสำนักงานอย่างมากมายน้ำไปต้องอย่างมากมายเข้าไปในเว็บไซต์ครับแจ้งปัญหาต่างๆไป การแก้ไขการบริการกสิรวดเร็วทันใจ หลายขึ้น ในการจ่ายค่าน้ำแต่ก่อนนี่มีเจ้าหน้าที่มาเก็บ หรือบางที่เขาก็ต้องเดินทางเข้าไปในสำนักงาน ซึ่งเฮ็ดให้ เสียเวลาเพิ่มขึ้น ทุกเมื่อนี่บ่ต้องเลยครับกดเข้าไปในโทรศัพท์ โอนไปเลยเขาก็จะแจ้งมาในโทรศัพท์เลยครับ เป็นระบบที่สุดยอดมาก นอนอยู่เฮือนพี่ เบิ่งโทรทัศน์อยู่พี่เนี่ยติ๊งๆขึ้นมาก็เปิดเบิ่งครับ ตรวจสอบของเจ้าของว่าเป็นจังไดถ้ามันมีข้อผิดพลาดจังไดเนี่ยเขาก็สามารถโต้ตอบกันได้ครับกับแอปพลิเคชันนี้ได้
ฉันก็เป็นตัวแทนคนหนึ่งค่ะที่ใช้น้ำแทบจะเบิดมื้อเบิดคืนนะคะในการทำงานของฉันก็รู้สึกว่าการชำระเงินหรือว่าอย่างมันสะดวกสบายค่ะ แต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้เนี่ยห่างกันมากๆเลยค่ะ ยอมรับว่าการชำระเงินเนี่ยสะดวก โอเคค่ะ
เดี๋ยวก่อน
พิธีกรทั้งสองคนรู้ไหมว่า
เนี่ยพอพูดเรื่องน้ำประปาดื่มได้เนี่ย หลายคนบอกเอาให้มันใสก่อนเถอะทำได้ไหมเนี่ยไอ้น้ำประปาเนี่ยตามชุมชนหมู่บ้านเนี่ยยังขุ่นอยู่เลยทุกวันนี้
ร้องทุกข์กับบรรจงมาทุกวันเลยนะเรื่องน้ำประปาเนี่ย
ทุกคนถามอาจสามารถที่101ใช้เวลาไป 99 วัน ดื่มได้คำว่าดื่มได้ต้องอันนี้ด้วย ดื่มได้ที่โรงงานและดื่มได้ที่บ้าน แรงดันมันต้องทัน
ความสำเร็จเล็กๆ ซึ่งมันเป็นความสำเร็จในครั้งนี้ ซึ่งเขาได้ประกาศให้ทุกคนทราบแล้วเนี่ยนะฮะก็คือการที่ ประชาชนคนไทยในเทศบาลอาจสามารถเนี่ย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยทันที โดยที่สามารถเข้าถึงน้ำประปาที่สะอาด ซึ่งน่าสนใจนะว่าคุณธนาธรเขาได้โพสต์แม้กระทั่งลิงก์ที่สามารถติดตามคุณภาพน้ำรายวันของเทศบาลอาจสามารถได้ แล้วเขาก็มีแผนในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารโรงผลิตน้ำประปา และจัดส่งน้ำประปา
ทุกท่านครับในฐานะที่ผมเป็นสสพรรคก้าวไกลเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลลงไปทำงานกับคณะก้าวหน้า ในเทศบาลตำบลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด เทศบาลเล็กๆครับมีพื้นที่เพียงแค่ 7 ตารางกิโลเมตร ประชากร 4,000 คน มีจำนวนผู้ใช้น้ำนับตามหัวมิเตอร์ 1,400 มิเตอร์ ก่อนหน้านี้ครับเทศบาลตำบลอาจสามารถยังมีน้ำประปาที่ยังไม่มีคุณภาพ ไม่เหมาะสมต่อการบริโภค ในรูปตรงนี้ที่นั่งกดคอมไปเขียนโค้ดนี่ตัวผมเองนะครับ ไปเขียนโปรแกรมอยู่ที่เทศบาลตำบลจริงๆมาก็ไปมาหลายครั้งแล้ว นะครับ วันนี้ครับ จากการทำงานร่วมกับคณะก้าวหน้า เทศบาลตำบลอาจสามารถมีน้ำประปาสะอาดดื่มได้ ที่ได้รับการรับรองจากกรมอนามัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถามว่าพวกเราทำยังไงครับ เอานวัตกรรมเอาเทคโนโลยี เข้าไปยกระดับกระบวนการผลิตและการให้บริการของประชาชนครับ เริ่มตั้งแต่การสูบน้ำจากแหล่งน้ำดิบ มีการติดตั้ง pressure gauge ที่เป็นอุปกรณ์ IoT ส่งน้ำระยะทาง 8 กิโลเมตร มาที่โรงผลิตส่วนที่ 2 มีการติดตั้ง Smart Sensor ครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดค่า pH วัดค่าการนำไฟฟ้า วัดค่าความขุ่นความใสของน้ำ และส่งค่าบอกต่อไปที่อุปกรณ์เติมสารเคมีอย่างสารส้มและสารคลอรีน เพื่อควบคุมคุณภาพน้ำประปาให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตลอดเวลา หลังจากผลิตที่โรงประปาเสร็จแล้วครับ อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้เราก็จะมีการส่งออกไปทางท่อน้ำประปาหรือระบบสายส่ง มีการติดตั้ง smart meter ครับ เพื่อตรวจวัดปริมาณการใช้น้ำที่บ้านเรือนประชาชนทำอะไรครับ เพื่อดูว่าปริมาณการใช้น้ำต่อปริมาณการส่งออกนั้นเท่ากันไหม ถ้าไม่เท่ากันแปลว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ท่อประปาแตก มีการสูญเสียน้ำระหว่างการนำส่ง ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญอย่างยิ่งในการประปาของประเทศไทยในปัจจุบัน สุดท้ายพอเป็นในส่วนที่ 3 เป็นในส่วนที่ผมเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้วยตัวเองครับ ก็คือการพัฒนาระบบ e-service ให้ประชาชนในเทศบาลอาจสามารถจ่ายค่าน้ำประปาออนไลน์ได้ผ่าน QR code ที่อยู่ด้านล่างนี่ครับ ทุกวันนี้ประชาชน1ใน 3 ในเทศบาลตำบลอาจสามารถจ่ายค่าน้ำประปาได้แล้วผ่าน QR code บนใบเสร็จตรงนี้
การเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อดูคุณภาพน้ำเทศบาลอาจสามารถ อันดับแรกให้ท่านเข้า Google จากนั้นค้นหาเทศบาลตำบลอาจสามารถ ท่านจะเจอลิงก์แรกบนสุด จากนั้นคลิกเข้าไปยังลิงก์ เลื่อนลงด้านล่าง คลิกเข้าไปยังคุณภาพน้ำประปา ท่านก็จะเจอการแสดงผลน้ำประปารายวันเทศบาลอาจสามารถ
Smart Pressure Gauge ทำหน้าที่วัดแรงดันน้ำในท่อ จากนั้นส่งค่าที่อ่านได้ขึ้นไปยังคลาวด์และที่ห้อง control room แล้วให้แสดงผลที่มอนิเตอร์ Electromagnetic Flow Meter Flow Meter จะอ่านค่าการไหลของน้ำ แล้วนำค่าที่ได้ ส่งขึ้นคลาวด์ไปห้อง control room Smart Meter ทำหน้าที่ในการวัดปริมาณการใช้น้ำ จากนั้นจะส่งสัญญาณไปยังตัว LoRaWAN Gateway LoRaWAN Gateway ทำหน้าที่รับสัญญาณจาก smart meter และทำหน้าที่ส่งข้อมูลมายังห้อง control room เทศบาลแบบเรียลไทม์ โดยจะติดตั้งทั้งหมด 7 จุดครอบคลุมภายในเขตเทศบาล เซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดคุณภาพน้ำ จะมี Free Chlorine Sensor EC Sensor pH Sensor Turbidity Sensor อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้จะมี คอมพิวเตอร์แม่ข่าย คอมพิวเตอร์ประมวลผล หน้าจอแสดงผล ระบบอินเทอร์เน็ต เครื่องสำรองไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ อุปกรณ์ทดสอบคุณภาพน้ำ อุปกรณ์สำนักงาน โปรแกรมในการคำนวณค่า loss และหน้าแดชบอร์ดที่แสดงผลบนมอนิเตอร์ โดยจะแสดงผล ภาพรวม แรงดันแพสูบน้ำ แรงดันโดยรวมในระบบ น้ำขาเข้า คุณภาพน้ำ ปริมาณน้ำขาออก น้ำสูญเสียในระบบ ปริมาณน้ำที่ใช้แต่ละหมู่บ้าน สถานะของมิเตอร์ และปัญหาของระบบ
วิธีการชำระผ่านทางออนไลน์ เลือกช่องทางการชำระผ่านแอปธนาคารใดก็ได้ จากนั้นสแกน QR Code ที่บิลแจ้งค่าใช้จ่าย หลังจากชำระเงินเสร็จจะได้หลักฐานการชำระเงิน จากนั้นทางเทศบาลจะออกใบเสร็จชำระเงินเป็นอันเรียบร้อย
สรุปสถิติข้อมูลการใช้น้ำประปาหลังจากได้จัดทำโครงการน้ำประปาดื่มได้ ประชาชนสามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำในครัวเรือน70%ครัวเรือนซื้อน้ำดื่มต่อเดือนละ 300 บาทลดลง 210 บาทคงเหลือ 90 บาทต่อเดือน ความยั่งยืนและการขยายผลของนวัตกรรม การถ่ายทอดนวัตกรรม ส่งเสริมให้ชุมชนพัฒนาและยกระดับนวัตกรรมโดยเทศบาลสนับสนุน ประชาชนใช้ระบบสแกน QR Code ภาคชุมชนอาสาและหน่วยงานร่วมขับเคลื่อนบริการเพื่อยกระดับโครงการนวัตกรรม มีหน่วยปฏิบัติงานขับเคลื่อนต่อยอดนวัตกรรมโดยตรง อบรมให้ความรู้การใช้งานระบบควบคุมน้ำประปาอัจฉริยะให้แก่เจ้าหน้าที่เทศบาล จากความสำเร็จครั้งนี้ มีผู้สนใจเข้าศึกษาดูงานมากกว่า 80 แห่ง เช่นพรรคก้าวไกล คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ การประปาส่วนภูมิภาค และได้ถูกเชิญเป็นวิทยากรบรรยายระบบควบคุมน้ำประปาดื่มได้อัจฉริยะโดยการควบคุมด้วยระบบดิจิทัล IoT อีกหลายแห่ง
ความเป็นนวัตกรรมและจุดเด่นของโครงการพัฒนาต้นแบบการจัดทำระบบติดตามควบคุมประสิทธิภาพ การบริหารจัดการน้ำประปาดื่มได้อัจฉริยะ IoT แบบดิจิทัลออนไลน์ โดยมีบทสรุป 5 ด้านดังนี้
1. ความสอดคล้องของนวัตกรรมกับสภาพปัญหาและความยืดหยุ่น เทศบาลตำบลอาจสามารถได้สำรวจปัญหา และความต้องการของประชาชนผู้ใช้น้ำประปา ด้วยการสุ่มสัมภาษณ์ พร้อมทั้งเก็บตัวอย่างน้ำประปา เพื่อทำการตรวจวัดคุณภาพน้ำ ครอบคลุมพื้นที่ตามครัวเรือนผู้ใช้น้ำโครงการนวัตกรรมสอดคล้องกับนโยบายนายกเทศมนตรี ในด้านที่จะพัฒนาระบบสาธารณูปโภคให้ได้มาตรฐาน โดยนำระบบเทคโนโลยี ระบบ IoT เข้าใช้ในการบริหารจัดการระบบประปาทั้งระบบ มีเป้าหมายเพื่อให้สามารถบริการน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคได้อย่างเพียงพอ เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัด แผนพัฒนาท้องถิ่น เป็นโครงการที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง ใช้ระยะเวลาในการดำเนินโครงการนวัตกรรม 3 ปี 2. ด้านความเป็นนวัตกรรมของโครงการนวัตกรรมเทศบาลตำบลอาจสามารถได้นำระบบเทคโนโลยี และเครื่องมือใหม่มาผสานการพัฒนาระบบประปาดังนี้ 1. สำรวจสภาพปัญหาโรงผลิตน้ำประปา 2. สำรวจปัญหาและความต้องการของประชาชนผู้ใช้น้ำประปา 3. แต่งตั้งคณะทำงานติดตามประเมินผล โดยประชาชนมีส่วนร่วม 4. ติดตั้ง Smart Pressure Gauge ณ แพสูบน้ำที่แม่น้ำชี 5. ติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับคุณภาพปริมาณและความดันน้ำที่โรงงานผลิตน้ำประปา 6. ติดตั้งเครื่องจ่ายสารเคมี 7. ปรับท่อส่งน้ำหลักให้เป็นขนาดมาตรฐาน และติดตั้ง Smart Pressure Gauge จากโรงงานผลิตน้ำประปา ตามระบบท่อส่งน้ำหลักสู่ครัวเรือน 9. เขียนและติดตั้งโปรแกรมเก็บข้อมูล ประมวลผล นำแสดงผลจาก Smart Pressure Gauge ทุกจุด 10. สร้างห้องปฏิบัติการควบคุม และนำเสนอสถานะของปริมาณและคุณภาพน้ำแบบ Real Time 11. เปลี่ยนมาตรวัดน้ำจากแบบเดิมเป็น Smart Meter ทั้งหมด 12. สร้างระบบการเรียกเก็บและชำระเงินค่าน้ำประปาแบบออนไลน์ 13. ทดลองใช้และปรับแต่งตัวแปรต่างๆ ให้ระบบใช้งานได้อย่างเสถียร 14. อบรมบุคลากรเพื่อเพิ่มทักษะในการปฏิบัติงาน
3.
กระบวนการขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรม 1 แต่งตั้งคณะทำงาน ติดตามประเมินผล โดยประชาชนมีส่วนร่วม 2. ประชุมวางแผนการทำงาน 14 กิจกรรม 3. บันทึกข้อมูลคุณภาพน้ำ และเผยแพร่ทางเว็บไซต์ เพื่อให้ประชาชนตรวจสอบคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์ 4. ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนชำระค่าน้ำประปาแบบออนไลน์ 5. นำฐานข้อมูลต่างๆ มาพัฒนาประยุกต์ใช้ให้เป็นนวัตกรรมชุมชน 6. ติดตามประเมินผลความก้าวหน้าโครงการตั้งแต่ระยะต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ 7. ขับเคลื่อนการใช้เครื่องมือ คู่มือการใช้งาน และอุปกรณ์การทำงานระบบประปา
4.
ผลกระทบของโครงการนวัตกรรมต่อชุมชน 1. ลดรายจ่ายในการเดินทางไปชำระค่าน้ำประปา 2. ชำระค่าน้ำประปาออนไลน์ได้ 3. ดูและตรวจสอบคุณภาพน้ำได้ทางเว็บไซต์แบบเรียลไทม์ 4. ได้รับความสะดวกในการใช้น้ำ 5. การจัดการระบบมีความเที่ยงตรงด้วยระบบเทคโนโลยี 6. รับบิลแจ้งหนี้ช่องทางออนไลน์ได้ 7. สมาร์ทมิเตอร์มีเสถียรภาพมากกว่ามิเตอร์ทั่วไป ผลกระทบต่อหน่วยงาน 1. ประหยัดงบประมาณในการจ้างบุคลากรในการจดมิเตอร์เก็บค่าน้ำประปา 2. สร้างความโปร่งใสในการเก็บเงิน ป้องกันการคอร์รัปชัน 3. สามารถดูอัตราการไหลของน้ำได้ทั้งระบบ 4. มีเซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์ 5. มี flow meter วัดการไหลของน้ำทั้งขาเข้าและขาออก 6. สมาร์ทมิเตอร์ทุกครัวเรือน 7. มีระบบเรียกเก็บเงินแบบออนไลน์ 8. มี Smart Pressure Gauge วัดความดันน้ำครอบคลุมทุกหมู่บ้าน ผลการประเมินความพึงพอใจโครงการนวัตกรรม ผลการประเมินทั้ง 3 ด้านประกอบด้วย ด้านการควบคุมคุณภาพน้ำประปา การบริหารจัดการ และการให้บริการอยู่ในระดับมากที่สุด
5.
ความยั่งยืนและการขยายผลโครงการนวัตกรรม เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาและขับเคลื่อนโดยชุมชนมีส่วนร่วม จากความสำเร็จของโครงการที่นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยในการจัดการระบบประปาทุกขั้นตอน เป้าหมายเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ใช้น้ำประปาที่มีคุณภาพ สามารถยกระดับการผลิตน้ำประปาของเทศบาลให้ได้มาตรฐาน เป็นต้นแบบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้ การขยายผลและยกระดับนวัตกรรม 1. แต่งตั้งคณะกรรมการติดตามการทำงานและประเมินผลโครงการ 2. บรรยายให้ความรู้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาศึกษาดูงาน 3. เผยแพร่องค์ความรู้ในเวทีการประชุมสัมมนา 4. ยกระดับโครงการนวัตกรรม และวางแผนแนวทางการพัฒนาต่อยอด โดยโครงการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟฟ้าในระบบประปา